นี่ปั๊บกรรมชวนฉันมาทำไมที่เนี่ย อยากจะช็อปปิ้งอีกแล้วเหรอ ลืมไปแล้วเหรอ พรุ่งนี้วันเกิดชูการ์บาวแล้วนะ จะชวนมาซื้อของขวัญวันเกิดชูการ์บาว โอ้จริงด้วย ตายตายแล้ว ลืมซะสนิทเลย แล้วฉันชวนเธอมาเดินช้อปปิ้ง อยู่ในห้างใส่หมวกทำไม ก็เธอดูหน้าฉันสิ หน้าถลอกอ่ะ ช่วงนี้กำลังรักษาอยู่ ก็เลยต้องใส่หมวกบังแสง ยู วี จากหลอดไฟ ไป ไปเลือกซื้อกันเถอะ มีชิ้นหนึ่งฉันดูไว้ มาดูเร็ว น่าสนใจไหมทางนี้ นี่เลย น่าสนุกมาก Star Wars เป็นไง มาครบเลยนะ น่าสนเปล่า มันก็โอเคนะ แต่นี่เธอให้ชูการ์บาวนะ ไม่ใช่ให้เปปเปอร์มินต์ ชูการ์บาวเขาหวานหวานไม่ชอบแบบนี้หรอก ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า โอเค โอเค นี่เลย ฉันว่าอันเนี้ยน่าสนใจ มันเป็นตัวต่อนะ ดูมีสาระ ฉันว่าชูการ์บาวชอบแน่นอน เออ ฉันก็ว่าชอบ เออนะ เออนะ ขอดูอย่างอื่นต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวฉันไปเลือกมาให้เธอดูนะ โอเคจ้ะ มัชเมลโล่ มัชเมลโล่ ทางนี้ ทางนี้ อันนี้สุดยอด ไหน นี่นี่ ตู้หมุนไข่ เอาไปตั้งไว้ที่บ้านเถอะ เราจะได้เล่นด้วยสนุกสนุก โอ้โห ฉันนึกภาพออกเลย คงเป็นเธอกับเปปเปอร์มินต์น่ะนั่งเฝ้าตู้ ไว้รอวันเกิดเปปเปอร์มินต์ค่อยซื้อ อันนี้ให้ชูการ์บาวก่อน ไม่ให้ ไม่ผ่าน โอเค โอเค เฮ้อ ค่อยสบายหน่อย เดินซะปวดขาเลย แต่อยู่ที่นี่เราไม่อยากกลับบ้านเลยเนาะ ก็ใช่สิ ของชอบกันทั้งนั้นเลย แหม มีตังค์เยอะๆนะ จะมาซื้อให้หมดเลยอะ แล้วนี่มันภูเขาอะไรเนี่ย เขามีภูเขาขายด้วยเหรอ นี่เชยจังเลย นี่มันไข่จ้า ไข่ ไข่อะไร ไข่เซอร์ไพรส์เหรอ ฉันรู้จักนะ มันต้องอันเล็กๆ นี่มันไข่บูมู บูมู เอ๊ะ หรือบูโม บูโม ไข่อะไรสักอย่างนี่แหละ เขากำลังฮิต แล้วข้างในมันเป็นอะไรล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูของเฌอแตมสิ เห็นเฌอแตมเขาฟักมาลูกนึงนะ ชื่อนมเย็นน่ะ ตัวสีชมพูชมพู น่ารัก น่ารัก อืม เดี๋ยวกลับไปดูก็ได้ อย่าลืมเตือนนะ หรือว่าซื้อไข่นี้ไปให้ชูการ์บาวดี อืม น่าสน น่าสน เก็บไว้เป็นหนึ่งในช้อยที่น่าสนใจนะ ไป หายเหนื่อยยัง จะได้ไปเดินดูกันต่อ เดี๋ยวเย็นพอดีไม่ได้ซื้อ ไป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 ก็ได้ นำไปเลยจ้า โอเค โห เจ้าหญิงเยอะไปหมดเลย นั่นสิ น่ารักทุกอันเลยอ่ะ นี่นี่นี่ ฉันเห็นของเฌอแตมนะ มีคนนี้ด้วย เมอริด้าเนี่ย เนี่ย เห็นเฌอแตมเล่นบ่อยมากเลย แล้วแม่ปูเป้ก็บนบนบนว่าจะทำของหาย เออจริงจริงจริง เห็นแม่ปูเป้บนใหญ่เลยเนอะ แล้วฉันมาลองดูแล้วเนี่ย รู้สึกของเฌอแตมหายไปหลายชิ้นนะ ไม่ได้อยู่ครบแบบนี้ อย่าไปบอกแม่ปูเป้นะ เดี๋ยวเฌอแตมโดนบน <laughs> โอเคโอเค ต้องช่วยเฌอแตมหน่อย ดูสิ มีใครอีก อ่า จัสมิน เดี๋ยวนี้เฌอแตมก็ชอบจัสมินนะ มีเสือด้วยดูสิ น่ารักเชียว ว้าว คนนั้นใครอ่ะ อลิสหรือซินเดอเรลล่า อืม อ๋อ ซินเดอเรลล่าจ้า ใช่ใช่ เพราะมีหนูเนาะ ซินเดอเรลล่าเนาะ ว้าว ทิงเกอร์เบล น่ารัก เฌอแตมชอบแน่นอนอันเนี้ย อุ๊ย ลาพันเซล อันนี้ก็ของโปรดเฌอแตม นี่นี่นี่ วันนี้มาซื้อให้ชูการ์บาวนะ ไม่ได้ซื้อให้เฌอแตม ดูด้วยว่าชูการ์บาวจะชอบคนไหน อุ๊ย ลืมลืม อุ๊ย มีอันนาด้วย ดูสิ อุ๊ย น่ารักมากเลยของอันนา ฉันชอบ ฉันชอบ อุ๊ย ดูสเวน สเวนอ้วนมากเลยเธอ จริงด้วย ตอนแรกฉันนึกว่าฮิปโป <laughs> แต่เอาแล้วนะ ฉันว่าทั้งหมดเนี้ยยังไม่ใช่สเปคชูการ์บาว ไปหาต่อ เอาเลยเหอะ ฉันเหนื่อยแล้ว ไม่ได้ เราต้องหาให้ดีที่สุด ที่ชูการ์บาวชอบที่สุด ไป อืม ว้าว ฉันชอบคนนี้ อุ๊ย ฉันก็ชอบ เอาไหม เอาเจ้าชายไหม ไปให้ชูการ์บาว เอา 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 อันนี้เห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วย อืม น่าสนใจมากเลย อือหือ ตาก็โต ผมสีเข้ม อุ๊ย เขาถือรองเท้าแก้วให้ฉันด้วยอ่ะ นี่เธอ ฉันว่าเขาถือให้ซินเดอเรลล่านะ แต่ถ้าเกิดไปอยู่กับเราอ่ะ เป็นถือให้พวกเราก็ได้ อุ๊ย จริงด้วย จริงด้วย เอานะ เอานะ คนนี้อีกหนึ่ง choice นะ เดี๋ยวมาตัดสินใจกัน แต่ฉันว่าคนนี้มานำเลยล่ะ โอเค โอเค นี่นี่มาร์ชเมลโล่ ขอจองตัวนี้ไว้เลยนะ เดี๋ยวจะซื้อไปวันเกิดเปปเปอร์มินต์ <laughs> ดีดีดีเปปเปอร์มินต์ชอบแน่นอน ดูสิ ท่าทางมันจะพูดได้นะ ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอะ อยากเล่นจังเลยอะ รออีกหน่อย รออีกหน่อย แล้วไปเก็บตังค์ด้วย เดี๋ยวถึงวันเกิดเปปเปอร์มินต์มาซื้อกัน โอเค โอเค รอหน่อยนะพี่ม่วง เดี๋ยวเราจะพากลับบ้าน บ๊ายบาย อ้าว สวัสดีค่ะคุณหมอ ฮะ จริงด้วย คุณหมอ อ้าว นี่ แลมบี้ก็มา อะไรกันเนี่ย มาแอบอยู่ในกล่องทำไมจ๊ะ คุณหมอ คุณหมอ อุ๊ย วันนี้คุณหมอหยิ่ง <laughs> คุณหมอ คุณหมอคะ หนูปวดหัว หนูปวดหัว อุ๊ย หยิ่งจริงด้วย <laughs> นี่นี่ พอพอ นี่ตุ๊กตาคุณหมอจ้ะ แต่เหมือนคุณหมอมากเลยเนาะ น่าซื้อไปฝากเนาะ อืม ตังค์ไม่พออ่ะ เดี๋ยวซื้อของขวัญก่อน อันนี้วันหลังพาคุณหมอมาเที่ยวด้วยดีกว่า เออ จริง พาคุณหมอมาเที่ยวด้วยดีกว่าเนาะ เห็นไม่ค่อยจะหยุดงานเลย อืม ไป ต่อกัน โอ้ โอ้ เธอคิดเหมือนฉันไหม ใช่ ฉันคิดเหมือนเธอ แน่นอน อันนี้ใช่ไหม ใช่เลย มันต้องอันนี้ชูการ์บราวน์ เครื่องครัวเซ็ตใหม่เป็นมินนี่ด้วยล่ะ ใช่ ดูสิ ทอดไข่เป็นลายมิกกี้เมาส์กับหัวใจ ชูการ์บราวน์ต้องชอบอันนี้แน่นอน อืม อืม เห็นด้วยที่สุด ดูซิเขาให้กดปุ่มได้ เดี๋ยวลองกดปุ่มก่อนนะ ว้าว มีมินนี่มาคุยด้วยอะ เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ อืม ได้ เอ้า แล้วเจ้าชายอะ เจ้าชายไว้ก่อน เดี๋ยววันเกิดฉัน เธอซื้อเจ้าชายฉันละกัน ก็ได้ก็ได้ แต่เธอต้องแบ่งเจ้าชายมาเล่นกับฉันนะ โอเค โอเค ส่วนของชูการ์บราวน์อ่ะ อันนี้แล้วกันเนาะ ได้เลย ต้องอันนี้แหละ ไป เอาไปจ่ายตังค์กันดีกว่า เฮ้ย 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 เฮ้ย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ